สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอัปเดตสถานะทองคำประจำค่ำคืนที่ สิบสี่ เดือนกรกฎาคมนะครับ ใครที่สนใจอยากจะเข้าร่วมกลุ่มปิดของทาง เอฟ พี Markets นะครับ นักลงทุนสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็เข้ากลุ่มได้เลยนะครับ ฟรีไม่มีเงื่อนไขครับ เราจะมีบทเรียนนะครับ แล้วก็การรายงานข่าวสารให้กับนักลงทุนฟรีๆแบบไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับผม มาอัปเดตสถานการณ์ทองคำก่อนที่จะเผชิญกับข่าวใหญ่ในค่ำคืนนี้สักนิดหนึ่งนะครับ ทุกท่านก็คือในช่วงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาหรือว่า ห้าทุ่มตามเวลาของประเทศไทยเนี่ยคุณเจโพเวลประธานเฟดนะครับจะมีการทำ testimony กับทางวุฒิสภาสหรัฐนะครับ โดยเป็นการแสดงถึงจุดยืนแล้วก็บอกถึงแนวโน้มทิศทางนโยบายการเงินว่าหลังจากนี้นะครับธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยจะเดินไปยังทิศทางไหนกันดี ซึ่งแน่นอนว่าข่าวดังกล่าวเดี๋ยวมันถือว่าเป็นอีเวนท์ที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับในสัปดาห์นี้สำหรับคนที่เทรดทองคำแล้วก็คู่สกุลเงินที่จับคู่กับ ยู เอส ดอลลาร์ครับแนวโน้มเป็นไปได้ทั้งสองทิศทางไม่ว่าจะเป็นการกดดันทองคำหรือว่าตัวของข่าวสารจะกลับมาหนุนให้กับทองคำต่างก็เป็นไปได้ครับทุกท่าน โดยมุมมองถ้าเกิดว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยยังเน้นย้ำมุมมองเหมือนเดิมว่า ตัวเงินเฟ้อมีการปรับตัวสูงขึ้นก็จริงแต่ว่าจะเป็นการชั่วคราวโดยภาพรวมแล้วเรายังคงรอความคืบหน้าที่ชัดเจนเกี่ยวกับการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆ หากว่าถึงเป้าหมายที่ธนาคารกลางสหรัฐได้มองกันเอาไว้แล้วเราถึงจะมีการปรับเปลี่ยนนโยบายหากว่ามีคำพูดในลักษณะประมาณนี้นะครับซึ่งก็คือจะคล้ายคลึงกับของก่อนหน้านี้คือล่าสุดเลยแหละประธานเฟดพูดออกมาในทำนองนี้นะครับถ้าเป็นแบบนี้จริงๆเนี่ยจะช่วยสร้างแรงหนุนให้กับคู่สกุลเงินที่ตรงข้ามกับ ยู เอส ดอลลาร์รวมถึงราคาทองคำแต่ในทางกลับกันถ้าเกิดว่าเฟดในครั้งนี้เกิดมาแสดงถึงความวิตกกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มเงินเฟ้อที่มีการปรับตัวสูงขึ้นก็จริงแต่น่าจะสูงยาวนานไปกว่าที่เฟดได้คาดการเอาไว้เพราะเมื่อคืนที่ผ่านมาหากว่านักลงทุนยังจำกันได้นะครับตัวเลขเงินเฟ้อมีการปรับตัวสูงขึ้นในอย่างมากเลยเรียกได้ว่าถ้าเป็น ซี พี ไอ ขออภัยครับ Core ซี พี ไอ แบบ year on year เนี่ยก็คือเทียบเป็นรายปี สูงที่สุดในรอบ สิบสาม ปีเลยทีเดียว ตรงนี้ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดจริงๆนะครับถ้าหากว่าเฟดแสดงถึงความวิตกกังวล โดยที่ไม่ต้องพูดคำว่า คิว อี Tapering ก็ได้ครับขอแค่แสดงความวิตกกังวลออกมานักลงทุนจะเริ่ม ขานรับแล้วว่าเฟดอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนโยบายที่เร็วกว่าตลาดคาดการณ์กันเอาไว้ก็ได้รวมถึงการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์แล้วมันจะกลับมาเป็นลบกับราคาทองคำครับถามว่าข่าวคืนนี้จะแรงหรือไม่ก็ต้องขึ้นอยู่กับน้ำเสียงของประธานเฟดแล้วนะครับทีนี้เราได้ฟังในเรื่องของตัวข่าวสารแล้วเราจะมาประเมินสถานการณ์ทางด้านของเทคนิคกันบ้างดีกว่านะครับที่ทางฝั่งของสำนักข่าว เอฟ เอ็กซ์ Street ได้ให้กับกระผมเอาไว้นะครับนักลงทุนทางด้านของนักวิเคราะห์แจ้งมาว่าในส่วนของตัวแนวต้านด้านบนเนี่ยตัวต่อไปนะครับที่ทองคำจะต้องไปเผชิญเพราะว่าในช่วงเย็นๆเนี่ยเขาได้ไปแตะ หนึ่งพัน พันแปดร้อยสิบเจ็ด สิบแปด มาแล้วรอบหนึ่งแนวต้านอีกตัวหนึ่งก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม ถัดไปสูงกว่านั้นจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด ในทางกลับกันหากราคาทองคำมีการย่อตัวลงมาเพราะเป็นการลดสถานะก่อนที่จะเผชิญกับข่าวสารแนวรับเบื้องต้นจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ หนึ่งพันแปดร้อยห้า และตัวสุดท้ายจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ก็จะถือว่าเป็นแนวรับตัวเก่านะครับซึ่งมีความสำคัญและก็มีความหนามากๆเลยนี่คือการสรุปนะครับแนวโน้มทิศทางราคาทองคำ ที่นักทุนสามารถนำแนวทางนี้ไปใช้ได้นะครับในการเทรดข่าวคืนนี้แล้วพบกันใหม่ครับทุกท่านสวัสดีครับ